ก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เช่นเคยสำหรับปันบุญฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ อยากจะหาวิธีการหรือว่าช่องทางในการลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าเป็นเป็ดหรือเป็นไก่นั้นก็คือ พอดีผมได้เพาะแหนแดงไว้สำหรับในการเลี้ยงสัตว์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า โดยภาพรวมแล้วเป็นยังไง อันนี้คือตอนนี้คือผมผสมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ อาหารเป็ดอาหารไก่นะครับ พอมองเห็นครับ ตอนนี้กำลังอันนี้อยู่ นะครับ เดี๋ยวหามุมนิดนึงนะครับ เพื่อให้จะได้แสงแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้ดูนะครับว่าชัดไหม นะครับอันนี้ก็คือเป็น แหนแดงนะครับ เป็นแหนแดงที่ว่าเราผสมนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับพอมองเห็นนะครับคงชัดเจนนะครับ ตัวนี้คือ ในนี้ก็จะมีแหนแดงนะครับ ซึ่งถ้าเราตักขึ้นมาแล้วเขาก็จะเริ่มหดตัวนิดๆนะครับ ส่วนประกอบก็มีข้าวปลายนะครับ มีรำ มีข้าวปลายนะครับ มีรำ แล้วก็มีปลาป่น นะครับ มันก็เป็นส่วนผสมหนึ่งที่เรียกว่า ผมมองดูก็ถือว่าโอเคนะครับก็สัตว์เลี้ยงที่นี่ก็พยายามที่จะ เรียกว่าลดต้นทุนในการ ผลิตนะครับ โดยในบ่อแหนแดงนั้นเราก็จะพยายามลง หอยเชอรี่นะครับซึ่ง เราก็จะไปเพาะไว้นะครับเพาะไว้อันนี้น่าจะเป็นลูกนะครับ ลูกหอยเชอรี่นะครับอันนี้ลูกหอยเชอรี่ ที่ถ้ามันโตเราก็เป็นสัตว์เลี้ยงเป็น เอามารับประทานเนาะง่ายๆนี่อันนี้คือเตรียมนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างล่างอันนี้ก็คือเราผสมในพื้นที่ตรงนี้เลย ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการ ลดต้นทุน ในการผลิตนะครับ ผมยังไม่ได้ไปลอง ให้หมูป่าดูนะครับว่าเขาจะ ทานหรือเปล่าแต่หลายคนก็ว่าได้นะครับ ก็มีข้าวปลายด้วยแล้วก็มีอันนี้ด้วยเดี๋ยวก็ลองดู ก็ขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามปันบุญฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับในการติดตาม ปันบุญฟาร์ม เกษตรอินทรีย์ผสมผสานกม.12 บ้านหนองไผ่ตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณมากครับ